สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกเที่ยที่สองนะคะ ช่องหนุงบี้ฟรีสไตล์ค่ะ บางหันบ้านเขาแล้วก็ ฝนตกมาค่ะ มืดมาลึกถึงเท่ามาบางหัน ฝนฟาดมากก็จะบ้านอยู่ประมาณ สวงคุถึงตัวพี่น้อง <laughs> เปิดอาลาดจ้ะ บ้านที่นี่มันก็เศร้าตกเนาะ ฝนหยุดตกปุ๊บ ป่า ไอ้ฟ้าท้องฟ้าเปิดปุ๊บ ออกมาใหม่ มาหว่านเขาพูนพ่อบ้านกำลังหว่านเขาอยู่ บรรยากาศยามแลงเนาะจ้ะ ห้าโมงครึ่ง อีกสิบนาทีนะจ๊ะ ก็สิหกโมง เบิ่งท้องฟ้า อากาศดีจ้ะพี่น้อง หนุงบี้ฟรีสไตล์กะ ได้มาสูดอากาศ ได้มาหว่านเขาเนาะค่ะเนาะ รู้สึกดี บรรยากาศสดชื่นบ่เอา ฝนตกแล้วก็ อ่า ชุ่มฉ่ำพื้นดินก็ ชุ่มชื่น นะคะ เสียงเขียดอยู่บ่กะฮ้อง แมลงผู้ใดน้อสิมาไต่เขียดแมลง นาอินทรีนะคะ หนุงบี้เฮ็ดนาอินทรีย์ เสียงเขียดพี่น้อง เอ้ย ธรรมชาติล้วนๆนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้เด้อจ้ะ หนุงบี้ฟรีสไตล์น้องใหม่ อัดคลิปมาทงมาหน้าไปสั่นละเฮ็ดเปียก เสียงเขียดอยู่ในป่า ห้อมสีมืด หว่านข้าวค่ะ เดี๋ยวเสร็จให้นี่แล้วก็สิต่ออีกให้หน่อยให้หนึ่งนะจ๊ะ หนุงบี้ฝากลาไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าต่อไป มื้อหน้าเด้อ บ๊ายบาย